ฮะ อะไรนะ บอสจะให้ผมไปจัดการมันเหรอ ได้ครับบอส เดี๋ยวผมจะจัดการมันด้วยกันเอง
Gunra head.
ก็ GunmanShop ยังไงล่ะบอส GunmanShop เป็นร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass พร้อมยังรับเติมระบบ Premium Package ของ Robux ที่เติมได้ถึง rate 6 เลยทีเดียว รับกดผลปีศาจ Blox Fruits รับกด game pass Blox Fruits อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ 5 อย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับเกม Glue Piece นั่นเองนะครับ หรือว่ากาวพีชนั่นแหละ โอเคนะครับผมสำหรับ 5 อย่างที่ผมจะมาพูดเนี่ย เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะสำคัญกับเกมนี้นะครับผมและเป็นจุดเด่นของเกมเกมนี้เลยนั่นเอง ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปเนี่ย
Okay.
ฝากท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันเอื้อมนิ้วมือเนี่ยไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ละกัน แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะมากเท่าไหร่แต่ก็พูดเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> โอเคสำหรับข้อแรกนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ฟาร์มเวลง่าย หาเงินง่าย และก็หาผลปีศาจง่ายอ่ะถามว่าทำไมถึงฟาร์มเวลง่ายท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับผมตั้งแต่ท่านผู้ชมเคยมาเล่นเกมนี้ไม่ได้ลองสังเกตดูหรือเปล่าว่าเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่ฟาร์มเวลสามารถวันเดียวก็เวล 5,000 ได้ เพราะมันฟาร์มง่ายจริงๆ2นะครับผมไอ้2นี้หมายถึงว่าในฟาร์มไอ้ฟาร์มเวลฟาร์มผลอะไรเนี่ยนะคือเงินเนี่ยก็ฟาร์มง่ายเพราะบอสเนี่ยมัน drop เงินได้เยอะมากๆเลยนะผมบอสเป็ดก็50 ล้านอะไรอย่างงี้นะผมก็ drop เยอะมากๆเลยในจะผลปีศาจหาง่ายไม่กี่นาทีก็เกิดก็แค่เดินตะเวนตามเกาะนะครับผมเดี๋ยวก็เจอแล้วอีกอย่างคือเซิร์ฟวีเนี่ยฟรีด้วยก็หาง่ายมากเลยนะครับโอเคต่อไปไปที่ข้อที่2นะครับผมสำหรับเกมนี้เป็นเกมวันพีชแต่ของในเกมเนี่ยไม่ได้มีวันพีชแบบ 100% ยกตัวอย่างเช่นนี่ One for All เดกุนะครับผมประมาณนี้นะผมนี่เป็นไงคือมันเป็นของที่ไม่ได้มาจาก วันพีช 100% นะครับผม ไหนจะมีเคียวอีเวนต์อีกนะครับผมไม่ได้มาจากวันพีชแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไหนจะยังมีดาบคิริโตะอีกล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาดาบคิริโตะกับดาบไอสายฟ้าเซริสึใช่ไหมผมขอเรียกว่าดาบเซริสึแล้วกัน โอเคนี่มีดาบสายฟ้านี่ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีดาบคิริโตะอีกนะครับผมที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันพีชเลยนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับข้อที่2นะครับผมสำหรับข้อที่3นะครับผมคือเกมเนี่ยตอนแรกเนี่ยทางจันเจ้าหรือว่าทางมิฮาโนะมิฮุระเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะทำเกมออกมาเล่นๆนะผมเห็นว่าตามกระแสไม่ได้กะว่ามันจะดังแบบนี้นะผมแต่พอมันดังก็เลยได้จริงจังกับการทำแมปเพิ่มมากขึ้นอาจจะไม่ได้จริงจังถึงที่สุดแต่ก็จริงจังมากกว่าเดิมนะครับผมสำหรับข้อนี้ก็เป็นข้อที่ค่อนข้างสำคัญเลยเพราะตอนแรกเนี่ยแอดมินเนี่ยไม่ได้จะจริงจังจริงๆนะครับก็ขอบอกไว้เลย ข้อต่อไปนะผมหรือว่าข้อที่4นั่นเองสำหรับมอนในเกมเนี่ยส่วนมากเกมวันพีชเนี่ยมอนมันควรที่จะเป็นแนวโจรสลัดใช่ไหมท่านผู้ชมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมอนส่วนมากเนี่ย จะไม่ใช่แนวโจรสลัดเลยอะมีเกาะนี้เนี่ยที่เป็นเหมือนโจรสลัดนะครับผมกับเกาะตรงนั้นนะครับผมที่เหมือนโจรสลัดไอเกาะกลางส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีความคล้ายเลยเกาะนั้นก็เป็นสลามเกาะนั้นเป็นงู เกาะนั้นก็คล้ายๆนะครับผมเป็นเหมือนโจรเกาะนั้นบนนั้นก็เป็นเหมือนบอสกระต่ายนะครับผมไหนจะบอสแซนตรงนั้นอีกท่านผู้ชมแล้วก็เป็นบอสเป็ดอีกส่วนมากเนี่ยมันจะไม่มีความคล้ายกับการเจอมอนโจรสลัดซะส่วนมากเลยนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นแนวแบบเหมือนเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำนะครับผมเขาไม่ได้สนอะไรอะไรมากนะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับผมหรือว่าข้อที่5นั่นเองของเกมนี้แทบจะทุกอย่างยกเว้นของอีเวนต์สามารถหาได้ตลอดนะครับผมของอีเวนท์ที่หมายถึงก็คือเดี๋ยวเนี่ยไอผลโบนหรือว่าจากบอสแซนเนี่ยเดี๋ยวอัปเดต ไปอนาคตเนี่ยมันจะโดนเอาออกนะครับผมก็ต้องรีบหาผลเก็บไว้ ส่วนอายุอย่างเช่นเคียวอันนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยเป็นของอีเวนต์แต่ตอนนี้โดนเอาออกไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไป game pass ก็จะโดนเอาออกก็ต้องรีบเติม game pass ก่อนนะครับถ้าเกิดไม่รีบเติม game pass เนี่ยโดนเอาออกมาก็จะไม่สามารถหาได้ก็จะเป็นของ limited แบบเต็มตัวเลยนั่นเอง
Okay.
ไหนจะเป็นแบบฮาคิราชันที่ส่วนมากหลายๆเกมต้องเติมเอานะผมขอย้ำว่าส่วนมากหลายๆเกมนะครับผมว่าไม่ใช่ทุกเกมเนาะก็เนี่ยสามารถหาได้โดยบอสข้างบนนั้นไหนจะเป็นดาบพวกโยรุอะไรที่ส่วนมากจะต้องเติมก็สามารถฟาร์มหาได้โดยที่ไม่ต้องเติมบีเซนโตอะไรเงี้ยจริงๆบีเซนโตก็ฟรีหลายๆเกมนะครับผมแต่เกมนี้ก็หาได้อะไรอย่างงี้นะครับผมก็ปกติเลยแต่พวกโยรุอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเติมแต่เกมนี้ก็หาได้นะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคเลยก็สามารถเล่นได้สายฟรีก็สามารถเล่นได้นั่นเองสำหรับเกมนี้นั่นเองก็จบแล้วนะครับผมกับ 5 อย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับเกม Glue Piece นั่นเองหรือว่ากาวพีชนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างถ้าคนไหนชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย